รับจำนำ Easy Money สาขาศรีนครินทร์2ค่ะครูมินก็มาไถ่ทองออกให้แฟนค่ะวันนี้
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่านางเอามาจำไว้ตอนไหน ตอนแรกนะคะ ก็ถามว่านางรู้จักที่นี่ได้ไง
นางบอกว่าขับรถผ่านค่ะ เห็นว่าที่นี่เปิดใหม่ได้ดอกเบี้ยต่ำคือแบบเริ่มต้นแค่ 0.99%เอง
และที่นี่ยังประเมินราคาให้สูงอีกนะคะ ที่โรงรับจำนำ Easy Money สาขาศรีนครินทร์2เนี่ยเขายังมีสินค้าหลุดจำนำให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีแต่ของแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย และที่สำคัญเป็นราคาแบบย่อมเยาสบายกระเป๋ามากๆครูมินก็เลยมาติดใจใบนี้ค่ะอยากได้มาก ราคาคุ้มทุนที่น่ารักไปกว่านั้นก็คือพี่ๆพนักงานค่ะ
สุด
พนักงานให้บริการน่ารักแล้วก็เป็นกันเองสุดๆเลยค่ะ ที่โรงรับจำนำ Easy Money สาขาศรีนครินทร์2เนี่ย
เขามีมาตรฐานในการเก็บทรัพย์สินของเราแบบ ISO และนอกจากนี้ก็ยังมีแอปพลิเคชัน Easy Smart ที่ลูกค้าสามารถส่งดอกผ่านแอปพลิเคชันได้เลยสะดวกสุดๆ แถม Easy Money นะคะไม่ได้มีแค่สาขาศรีนครินทร์นะ ยังมีสาขาอีกมากมายทั่วประเทศเลยค่ะ ทุกสาขาของเขานะคะ จะมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย
เพราะฉะนั้นใครที่มาที่นี่นะคะ บอกเลยว่าครบจบในที่เดียวเกี่ยวกับเรื่องการรับจำนำเลยค่ะ ที่โรงรับจำนำ Easy Money ทุกสาขา